อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาอัปเดตข่าวที่สำคัญนะครับ ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยลงนามสัญญาในการจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบ Mirage สองพัน รุ่นที่ห้านะครับจากประเทศกาตาร์แบบมือสองนะครับโดยการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยได้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการในสื่อของรัฐบาลอินโดนีเซียนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยกระทรวงการคลังของอินโดนีเซียเนี่ยได้เห็นชอบอนุมัติวงเงินนะครับเป็นจำนวนถึง สามจุดเก้า พันล้านบาทนะครับในการจัดซื้อ Dassault Mirage นะครับ สองพัน เวอร์ชันห้า และการจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบ Dassault Rafale นะครับ โดยกองทัพอากาศอินโดนีเซียเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับกำลังจะซื้อนะครับ Mirage สองพันห้า นะครับมือสองจำนวนหลายเครื่องจากกาตาร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยเพื่อซื้อมานะครับเป็นการซื้อมาเพื่อเติมเต็มเครื่องบินรบในกองทัพอากาศเพื่อรอนะครับการผลิต Rafale จากอิสราเอลที่จะสั่งซื้อมานั่นเองนะครับ โดยนะครับมาทำความรู้จักกับเครื่องบินรบ Mirage สองพัน กันบ้างนะครับ เครื่องบินรบ Mirage สองพัน เนี่ยก็คือผลิตโดยบริษัท Dassault Aviation นะครับประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง เข้าประจำการในฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ รวมถึงอีกหลายประเทศ เช่น อียิปต์ กรีซ อินเดีย เปรู บราซิล กาตาร์ ไต้หวันนะครับ จุดเด่นของ Mirage สองพัน เนี่ยก็คือการปฏิบัติการแทรกซึมได้ในทุกสภาพอากาศนะครับ และปฏิบัติการได้ในหลากหลายสมรภูมินะครับ ที่สำคัญเนี่ยรองรับการปฏิบัติการในสมรภูมิที่ปนเปื้อนรังสีนิวเคลียร์ได้นะครับ Mirage สองพัน เวอร์ชันห้า เนี่ยมาพร้อมกับการติดตั้งระบบทำการบินรูปแบบใหม่นะครับ รองรับอาวุธทำลายล้างสูงทั้งจากอากาศสู่อากาศและอากาศสู่ภาคพื้นดินได้นะครับ มีระบบการค้นหาเป้าหมายได้พร้อมกันสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เป้าหมายนะครับ รองรับขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศแบบมิค่าและแบบ Magic ทู ความเร็วสูงสุดที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง มัคนะครับ การไต่เพดานบินเนี่ยสูงความเร็วสูงมาก หกพัน ฟุตต่อนาทีนะครับ ครอบคลุมการปฏิบัติการ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไมล์ มีจุดติดตั้งอาวุธ เก้า ตำแหน่งนะครับ ตัวเครื่อง ห้า จุด และปีกด้านละ สอง จุดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข่าวใหญ่นะครับ ว่ากองทัพอากาศอินโดนีเซียเนี่ยมีแผนจะอัปเกรดขีดความสามารถขั้นสูงนะครับ โดยการสั่งซื้อเครื่องบินจากบริษัทผู้ผลิตฝรั่งเศสนะครับ ถึงจะเป็นการซื้อจากประเทศกาตาร์จากมือสองนั่นเองนะครับ